สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้แปลกอีกตัวและหายากเป็นแพรแบบนี้เลยนะครับผม เป็นแพรใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะสำหรับสิงโตนาคราชนะครับผม เอื้องสิงโตนาคราชนะครับผม สิงโตนาคราช ชื่อเป็นมงคล ไม้เป็นมงคล น่านำไปติดต้นไม้ที่บ้านครับผมแขวนติดสวยๆไว้ได้เลยที่บ้านนะครับผม มาเป็นแพรใหญ่ หก กิโลเลยครับผม มาเป็นแพรใหญ่ๆ หก กิโลเลยตรงนี้ สวยมากครับผม เราขายเป็นแพรแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากได้ไปนะ ดอกสีแดงเข้ารับเข้ากับตรุษจีนพอดีนะครับผมดอกสีแดงนะ สิงโตนาคราชแพรใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ แพรใหญ่ผมแบบนี้ผมขายอยู่ที่แพรละ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับสิงโตนาคราชนี้ แพรนี้หนัก หก กิโลครับผมผมขายแบบราคาเหมาๆไปเลย พร้อมค่าส่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะ สนใจโทรมาหาผมได้เลยไม้แปลกตัวนี้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม เดี๋ยวผมจะยกให้ดูเลยว่ามันเป็นแพรใหญ่ติดกันแค่ไหนนะครับผม ผมจะยกให้ดูเลยนะ ว่าเป็นแพรใหญ่ติดกันสวยแค่ไหนนะครับผม สวยมากครับผม เป็นแพรใหญ่มากสวยมาก ดูได้เลยครับผมว่าข้างหลังเป็นแพรใหญ่สวยมากนะครับ เป็นแพรติดกันครับผมถ่ายมุมกว้างให้ดูเลยครับ ผมว่าเป็นแพรใหญ่นะอย่างนี้เลยนะผม สวยสมบูรณ์ครับผมงานกอใหญ่สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยสำหรับกล้วยไม้ป่าหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับสิงโตนาคราชชื่อเป็นมงคลมากนะครับผม ดอกสีแดงสดสวยนะครับผมดอกสีแดงสดสวยเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ไปเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับผู้ใหญ่ท่านใดนะ ผมขายแพรใหญ่ๆแบบนี้ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด แพรใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ หก กิโลกว่า ผมคิดแค่ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับสิงโตนาคราชนะครับผมสิงโตนาคราชนะ เดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมผมฝากกดติดตามกดไลค์กดถูกใจให้เราด้วย เราจะพาอ่านำกล้วยไม้ชนิดแปลกๆต่างๆ มาให้ท่านดูนะครับผมดูได้เลยว่าสวยสมบูรณ์มากสำหรับสิงโตนาคราชนะครับผมสิงโตนาคราชชื่อเป็นมงคลดอกเป็นสีแดงรับกับตรุษจีนนี้นะครับผมแพรใหญ่ หก กิโลนี้ผมขายที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะ โทรมาสั่งจองได้เลย มีแค่แพรเดียวนะครับผมผมได้มาแค่แพรเดียวนะ โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับสิงโตนาคราชนะครับผม สิงโตนาคราชนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้สิงโตนาคราชนี้ไปเกาะต้นไม้โทรมาหาผมเลยนะ แพรนี้ผมขายถูกๆ สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ต้นใหญ่สวยสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับผมฝากกดติดตามช่อง Pos A Channel กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ